สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการเล่นเกมวิ่งผลัดเปลี่ยนความร่วมมือ ซึ่งในขั้นตอนแรกเราจะมานำการเตรียมความพร้อมร่างกายหรือการอบรมร่างกายก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับ
อ่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นที่ขานะครับ เพราะว่าเกมใช้ขาเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยท่าแรกครับผม ให้นำมือเข้าไปแตะปลายเท้าครับ ยืดขาตรงครับผมแบบนี้ นับห้าถึงนับประมาณสิบถึงสิบห้าวิครับผม ครับท่าต่อไปครับ โดยการเอาขายกขึ้นมาให้สัมผัสกับ ตรง บริเวณก้นครับผม แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นับประมาณห้าถึงสิบวิสองข้างครับผม ท่าต่อไปครับ ให้ยกขาขึ้นมาตั้ง ตั้งขนานกับพื้นโลกครับ แล้วก็นับสิบถึงสิบห้าวิครับผมสองข้างครับผม แล้วท่าสุดท้ายครับ จะเป็นการยกเข่าขึ้นมาเหมือนการแทงเข่าแล้วก็จับไว้ครับสิบถึงสิบห้าวิครับผม ครับท่าวอร์มก็จะมีประมาณนี้ครับผมก่อนเริ่มเราสามคนก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นเกมผลัดเปลี่ยนความร่วมมือครับ โดยวิธีขั้นตอนแรกครับ จะแบ่งแถวนักเรียนให้เท่าๆกันเป็นสองแถวครับ โดยจะให้นักเรียนทั้งสองแถวยืนหลังเส้นที่กำหนดไว้ แล้วก็เราจะมาจัดเตรียมกลวยโดยประมาณเว้นระยะประมาณห่างจากเส้นประมาณ สองถึงสาม เมตรครับ ส่วนขั้นตอนที่สองครับ
ครับขั้นตอนที่สองครับ ผู้นำเกมจะส่งสัญญาณนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ ผู้เล่นคนแรกครับ ต้องวิ่งอ้อมกรวยนะครับ และเข้าไปสัมผัสมือผู้เล่นคนที่สองหลังเส้นครับ และผู้เล่นคนที่สองจะวิ่งอ้อมกรวยวนไปเรื่อยๆครับจนหมดทั้งทีมครับ
ข้อที่สามนะครับ ให้วิ่งอ้อมกรวยจนกว่า จะครบคนใครครบคนก่อน กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มชนะ
ครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการเล่นเกมผลัดเปลี่ยนความร่วมมือนะครับ สามสองหนึ่งไป
ก็ฝั่งไหนเป็นฝ่ายที่หมดก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะก็เป็นฝ่ายนี้นะครับผม
ครับต่อไปครับก็จะเป็นการสรุปเกมผลัดเปลี่ยนความร่วมมือนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเกมผลัดเปลี่ยนความร่วมมือครับก็จะได้ความสามัคคีจากการเล่นด้วยกันในหมู่คณะนะครับ แล้วก็ได้เรื่อง ความแข็งแรงของร่างกาย การไหลเวียนเลือด แล้วก็ ระบบหายใจนะครับ อีกทั้งยังได้ความสนุกสนาน แล้วก็ มีความสุขในการเล่นเกมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกผมนะครับ เกมผลัดเปลี่ยนความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ